โอ้ย นี่ขนาดช้าๆนี่ยังไม่ใส่เพลงมาด้วยเนี่ยมันต้องร้องเพลงก่อนแล้วค่อยขึ้นตาหูจมูกปากตา เสร็จเลย อ่ะเดี๋ยวร้องเพลงนะ เดี๋ยวพอเพลงจบปุ๊บจะสั่งให้จับตรงไหนจับตามนะคะ ร้องพร้อมกันหนึ่งสองสามครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีปัญหาพร้อมเอ้าตาหูจมูกปากตาหู ไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่าอวัยวะทุกอย่างจะมารวมตรงจุดเดียว บางบางคนที่ปากปากเลื่อนไปข้างบนเลย หนึ่งสองสามเอ้าโอเคลงพัดโอสะพัดมาไวไวโอเคลงพัด โอเคลงพัดไปโอเคลง เดี๋ยวพี่พี่นิกกี้บอกให้ให้ทุกคนปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง โอ้โห ไม่มั่วเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้โคตรมั่วเลย อ้าวลมเพลมพัดโบสะบัดพัดมาไวไว ลมเพลมพัดโบสะบัดพัดมาไวไวลมเพลมพัด ลมเพลม พัดให้ทุกคนปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เอ้ยเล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 ย สามครั้ง สองร้อยครั้ง ร้อยครั้ง สองร้อยครั้งเองโอ้โห ครึ่งวันก็เสร็จแล้ว อ้าวลมเพลมพัดโบสะบัดพัดมาไวไว ลมพัดโบสะบัดพัดมาไวไว ลมเพลมพัด ให้คนที่ใส่กางเกงยืนขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนถามว่า เออใส่กางเกงใส่กระโปรงใส่กางเกงใส่กางเกงขึ้น เผอิญลืม ลืมว่าใส่กางเกงมาหรือเปล่า ไม่พี่เดี๋ยวเมื่อกี้มีคนถามว่าพี่คะ กางเก เนี่ยรวมกางเกงในด้วยหรือเปล่า ถ้ารวมกางเกงในด้วยเนี่ยน่าจะรู้ทุกคน อ่า ให้อ่าคนที่ใส่กางเกงลุกขึ้นแล้วร้องเสียงไก่ขันพร้อมกันหนึ่งสองสาม เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย ทำไมมันมีคำว่าเอ๋งออกมาด้วยวะ เดี๋ยวขอชัดๆอีกทีหนึ่งสองสาม ลมเทลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆ โบกสะบัดพัดมาไวๆ ท้าให้คนที่อยู่ปหนึ่งปสองปสามลุกขึ้น โอ้เยอะ เยอะมาก เยอะให้คนที่ยืนขึ้นร้องเสียงชะนีพร้อมกัน เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวขอนับก่อนดิขอนับก่อนขอนับก่อนรู้ไหมว่าชะนีร้องไง ไม่รู้ ถ้าไม่รู้มีกลุ่มสาธิต เราเราได้เราได้นำเราได้นำชะนีมาสองตัว จะมาร้องให้น้องๆฟังว่าชะนี ชะนีชะนีร้องยังไง จะไปไหนมานี่ อ่ะ ร้องชะนีให้น้องฟังก่อน
พร้อมยังพร้อมยัง มาแล้วนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นชะนีเขาเขียว เรามีชะนีเขาดินมาอีกตัวหนึ่ง ชะนี ร้องหนึ่งสองสาม อะไรนะ มันเป็นตัวเมียเนี่ยตัวผู้ อ่ะอ้าวลมเทลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆ ท้าที่คนที่อยู่ปสี่ปห้าปหกลุกขึ้น โอ้ยลุกเลยหัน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  หัน อนุบาลลุกด้วย อนุบาลอนุบาลลุกด้วย อันเนี้ย ยากยากโคตรเลยเนี่ย เมื่อกี้ว่าชะนียากแล้วนะอันเนี้ยยากกว่าชะนี ให้คนที่เดินร้องเสียงหมาเจ็บขา หมาเจ็บขา เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ร้องก่อน ถ้าร้องไม่ถูกใจเนี่ยเราจะให้กลุ่มสาธิตมาสาธิต พร้อมหนึ่งสองสาม อ่ะน้องอาจจะยังงงๆว่าเออเจ็บขาเนี่ยเจ็บขนาดไหน เราได้มีพุดเดิ้ลมาหนึ่งตัว อ่ะหมาพุดเดิ้ลหมาพุดเดิ้ลเนี่ยจะเป็นหมาตัวเล็กๆขนหยิกๆนะก็เป็นหมาพุดเดิ้ลเวลาเวลาพุดเดิ้ลเจ็บขาเนี่ยเสียงจะแหลมปี๊ดอ่ะสาธิตพุดเดิ้ลให้น้องฟังหน่อย อันนี้ไม่ได้เจ็บขานี่มันตัวขาดอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ลมเพลมพัดโอ้พัดไปไป ลมเพลมพัด วู้วู้ วู้ พัดให้คนที่ใส่รองเท้ายืนขึ้น โอ้โหรองเท้ารองเท้า อ่ะโอเคแล้วให้ทุกคนทำเสียง อันเนี้ยมันจะยากขึ้นเรื่อยๆอ่าให้ทุกคนทำเสียงตดพร้อมกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนการก่อนทำก่อนทำขอบอกไว้ก่อน ไม่ไม่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าขอเสียงไม่เอากลิ่น กลิ่นยังไม่เอาเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ นะเนื้อเนื้อเนื้อก็ไม่เอาเนื้อก็ไม่เอาเอาเสียงอย่างเดียว นะ พร้อมคือแล้วแล้วแต่นะแต่ละคนตดไม่เหมือนกันนะ แล้วไม่ใช่ว่าเออเราจะต้องตดเหมือนกันหมดอ่าแต่เราต้องตดพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม เฮ้ย เดี๋ยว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  มีความรู้สึกว่ามันเหมือนมันมันทุ้มมากนะ แยกไม่ออกว่าตดตดจริงหรือตดสังเคราะห์เลยทีเดียว อ่า อ่ะ ขอเชิญกลุ่มสาธิตเสียงตดน้องหน่อย สามสี่ พอ เดี๋ยวพี่คะพี่ตั้มคะเมื่อกี้มันตดหรือลูกโป่งแตก เฮ้ยนี่อย่าลืมนะว่าเรามีแมตช์จะไปทะเลกันนะ คือตอนนี้นะใครตดได้จี๊ดใจเนี่ยนั่งเบาะสามถัดจากคนขับได้เลย หนึ่งสองสาม โอ๊ยแหมให้เบ่งตั้งนานก็จะออกอ่ะตบมือตัวเองนั่งเลย ลมเพลมพัดโบสะบัดพัดมาไวๆอ่ะเทลมพัดเร็ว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  พัดให้ทุกคนยืนขึ้นอีกรอบหนึ่ง อันนี้ยากสุดเลยแหละ เพื่อ แล้วร้องเสียงลิงพร้อมกันทุกคนหนึ่งสองสาม ร้องเหมือนมากเลย แหมที่เสียงที่เสียงอื่นละเงียบชนะนะเสียงลิงนี่ประสานเสียงเลยเอ้าขอเสียงลิงทีหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคโอเคทุกคนนั่งลง